จุดเริ่มต้นของเกมสองขั้วโลก ในค่ำคืนที่โลกเงียบงัน แต่ท้องฟ้าเหนือน่านฟ้าอิหร่านกลับลุกเป็นไฟ เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน บี สอง Spirit ของสหรัฐ ทะยานผ่านขอบฟ้า ฝังหัวรบเจาะบังเกอร์ลงใต้ภูเขา ในปฏิบัติการลับที่มีชื่อว่า Operation Midnight Hammer แต่ขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งของโลกที่เมืองฉางซาประเทศจีน มีผู้นำจากกว่า ห้าสิบสาม ประเทศในแอฟริกา ยืนจับมือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ลงนามข้อตกลงการค้าเสรีที่เปลี่ยนแนวโน้มเศรษฐกิจโลกไปตลอดกาล สองเหตุการณ์ สองยุทธศาสตร์ แต่ทั้งหมดคือภาพสะท้อนของสองอาณาจักรที่กำลังเดินไปคนละทิศ สองโลกที่สวนทางกัน ขณะที่สหรัฐใช้อำนาจทางทหาร หวังรักษาอิทธิพลของตน จีนกลับใช้เครือข่ายการค้าและโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อขยายอิทธิพลอย่างเงียบๆแต่ได้ผลจริง ในคลิปนี้เราจะพาคุณย้อนเบื้องหลังปฏิบัติการลับระดับโลก และสำรวจเกมหมากล้อมทางเศรษฐกิจของจีน ที่กำลังวางรากฐานใหม่ให้กับระเบียบโลกยุคหลังสงคราม บี สอง Spirit ขีปนาวุธบินได้ที่ศัตรูไม่เคยเห็น ในช่วงตีสองของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ฝูงบินล่องหน บี สอง Spirit เจ็ด ลำ บินออกจากฐานไวแมนในรัฐมิสซูรี ปฏิบัติการลับที่กินเวลารวม สามสิบเจ็ด ชั่วโมง ครอบคลุมน่านฟ้ากว่า สองหมื่น กิโลเมตร ต้องใช้การเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศจาก เค ซี หนึ่งสามห้า หลายครั้ง สามารถลอยอยู่กลางฟ้าได้สูงสุดถึง สี่สิบสี่ ชั่วโมง และบินทะลุแนวป้องกันเรดาร์อิหร่านอย่างเงียบเชียบ เป้าหมายคืออะไร ฐานนิวเคลียร์ใต้ดินฟอร์โดที่ฝังอยู่ลึกกว่า สองร้อย เมตรใต้ภูเขา จุดสำคัญของโครงการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมของอิหร่าน สหรัฐใช้อาวุธพิเศษ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เอ็ม โอ พี น้ำหนักกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัม สามารถเจาะทะลุพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กได้ลึกกว่า หกสิบ เมตร การโจมตีผสานกับขีปนาวุธจากเรือดำน้ำ ทำให้ระบบป้องกันอิหร่านสับสนจัดการไม่ทัน ปฏิบัติการนี้ไม่ใช่แค่การทิ้งระเบิด แต่คือการทำลายศูนย์กลางเทคโนโลยี เพื่อกีดกันอิหร่านจากการเข้าถึงอาวุธนิวเคลียร์ โครงสร้างล่องหนสุดยอดแห่งการออกแบบเพื่อหลบเรดาร์ บี สอง ไม่มีหางแนวตั้ง ไม่มีครีบ เพราะทุกส่วนที่สะท้อนเรดาร์จะถูกตัดออกทั้งหมด ใช้วัสดุพิเศษ เช่นกราไฟต์อีพ็อกซี่ และแรมซึ่งย่อมาจาก Radar Absorbent Material ในการพ่นเคลือบเฉพาะผิวลำตัว ซึ่ง บี สอง มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านบาท ต่อลำ ระบบควบคุมทิศทาง ใช้ Split Drag Rudder แผ่นบังคับที่เปิดออกแบบสมมาตร เพื่อเลี้ยวอย่างช้าๆ แต่หลบเรดาร์ได้ บี สอง เปรียบเหมือนนักฆ่าที่ไม่ทิ้งร่องรอย โจมตีแล้วหายตัวไป โดยไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน จีนวางรากฐานอาณาจักรผ่านการค้า ในขณะที่สหรัฐส่งระเบิด จีนส่งสัญญาทางเศรษฐกิจ ห้าสิบสาม ประเทศแอฟริกา ลงนามให้สินค้าส่งออกเข้าจีนแบบปลอดภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การค้าแอฟริกา จีนเพิ่มจาก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ เป็นมากกว่า สองแสนเก้าหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปี ประมาณ เก้าจุดห้าเจ็ด ล้านล้านบาท ภายใน ยี่สิบห้า ปี สร้างท่าเรือ สามสิบสาม แห่ง รางรถไฟ หก สาย เชื่อมเหมืองแร่โรงงาน และตลาดผู้บริโภค สีจิ้นผิงยังบินไปคาซัคสถาน เพื่อร่วมประชุมสุดยอดกับ ห้า ประเทศเอเชียกลาง วางรากฐานการค้าพลังงานและความมั่นคง จีนใช้การลงทุนแทนอาวุธ ใช้ถนนสะพานและเครือข่ายการค้าแทนกองทัพเรือ ประชาธิปไตยแบบเลือกได้กับการเมืองแห่งผลประโยชน์ แบบสำรวจปี สองพันยี่สิบห้า โดย Democracy Perception Index ชี้ว่าคะแนนความนิยมของจีนแซงหน้าสหรัฐแล้วในหลายประเทศ จีนไม่พูดเรื่องอุดมการณ์ จีนพูดเรื่องฉันให้ A คุณให้ B ตกลงไหม ตัวอย่างจากงานสัมมนาในฉางซา ผู้แทนจากไนจีเรียกล่าวว่า ไม่มีการสั่งสอน ไม่มีการดูถูก มีแค่ธุรกิจและอาหาร ตัวอย่างจริง จีนลงทุนในโครงการขุดทองแดงที่ชื่อว่าไนเละ ในแคนาดา สำรองทองแดงกว่า เก้าสิบ ล้านกิโลกรัม ซึ่งจะกลายเป็นเส้นเลือดของโลกพลังงานสะอาดในอนาคต โลกใหม่ไม่รอใคร เมื่ออำนาจโลกขยับใครช้าคือผู้แพ้ ปฏิบัติการ บี สอง คือคำเตือนว่า สหรัฐยังครองอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก แต่ในเวลาเดียวกัน จีนกำลังสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ที่ไม่มีใครสามารถคว่ำบาตรได้ อำนาจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้อยู่ในระเบิด แต่อยู่ในสายส่งสินค้า ใครควบคุมทรัพยากรและเส้นทางการค้า คนนั้นคือผู้นำในโลกยุคใหม่ ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.